ครับดูเขาจะทำอะไรครับ ดูพี่มอนครับพี่มอนเขาจะทำอะไรครับโอ้ดูดีๆครับดูดีๆครับโอ้ เขาจะเป่าให้ creeper กระจายเลยนะครับ กลายเป็นฝน creeper เลยนะครับ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย ครับ เริ่มนับเลขเลยครับ โอ้ บะ บะ creeper กระจาย โอ้ สุดยอดนะครับ กลายเป็น creeper ดาวตกนะครับ โอ้ บายบาย